สวัสดีครับ พี่หมีรีวิวไพ่นะครับ มาดูอะไรสวยๆ งามๆเนาะเรื่องหดหู่เรื่องตัวเลขเรื่องอะไรเราก็บางทีเรารับรู้แล้วบางทีเราก็รู้สึกแย่ๆนะครับผมยังไงเราจะต้องมีชีวิตอยู่นะครับ เราจะต้องมีชีวิตอยู่แล้วก็เอาตัวให้รอดนะครับ แต่อย่าเบียดเบียนใครดีที่สุดนะครับผมวันนี้ก็เอาดอกไม้สวยๆนะครับเป็น Oracle ชุดที่ 52 มาให้ดูกันนะครับ โดยปกติแล้วอาจจะมีคำถามว่า เอ๊ะ ไพ่ดอกไม้เนี่ยมันสามารถที่จะมานำเสนอหรือมาทำนายอะไรได้บ้างหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่าไพ่อะไรก็ตาม มันก็สามารถที่จะตีความได้เอามาใช้ได้เหมือนกันนะครับ วันนี้ไม่ได้เสนอตัวนั้นนะครับ เราจะเสนอตัวนี้นะครับ Botanical นะครับผม Botanical in อะไรเนี่ย เดี๋ยวนะ Botanical Inspiration นะครับ Deck and the Book Set นะครับ by LynnAraujo นะครับผม ก็เป็นอะไรที่แบบว่า Botanical ก็แปลว่าดอกไม้ แปลว่าพฤกษศาสตร์นะครับ เป็นการเอาภาพของดอกไม้ที่เขียนไว้นะครับ มาทำเป็น Oracle นะครับ มีทั้งหมด 44 ใบด้วยกันนะครับ เพราะว่าอะไรครับ ดอกไม้จริงๆเนี่ย ถ้าเราตีความเรื่องของดอกไม้สามารถที่จะมาสื่อสารได้ไหม มันคล้ายๆกับพวกต้นไม้เก่าๆ เคยดู เคยได้ยินมาใช่ไหมครับ เกี่ยวกับเรื่องของตำนานของพวกต้นไม้ ตำนานของการเกิดกำเนิดโลก อะไรประมาณนี้นะครับ แม้แต่พวกยูนิคอร์นมังกรต่างๆนานาก็เหมือนกับเป็นจิตวิญญาณโบราณนะครับ เขาก็เลยเอาในส่วนของที่เป็นพฤกษศาสตร์ botanical หรือเป็นพวกดอกไม้ flower ต่างๆ นานาเนี่ย เอามาแทนใช่ไหมครับ ปัจจุบันสิ่งที่เหลืออยู่คุณจะเห็นเกี่ยวกับอะไรครับ สีของดอกไม้ ชนิดของดอกไม้แทนว่าอะไร เช่น ดอกกุหลาบสีนู้นสีนี้คืออะไร นี่แหละครับที่เขาเอามาเป็นลักษณะของคอนเซปต์ของไพ่แต่ละชุดก็ได้ ถูกไหมครับ สีสันต่างๆนาสีแดงสีเหลืองสีเขียว ดอกกุหลาบล่ะ กุหลาบแดง กุหลาบเขียวเอามีไหมกุหลาบขาว กุหลาบเหลือง กุหลาบม่วง แบบนี้ครับ นี่ก็คือเป็นเรื่องของเอาดอกไม้เอากุหลาบมาใส่สี ถูกไหมครับ เช่นเดียวกันไม่ใช่ว่าดอกกุหลาบจะเป็นแค่ดอกไม้พฤกษศาสตร์แค่ดอกเดียวนะครับ ก็ยังมีดอกไม้อีกมากมาย เยอะแยะมากมายเลยนะครับ ทีนี้เนี่ยในชุดนี้นะครับ ให้ดูด้านหลังเขาเป็นอะไรที่แบบเล็กๆ น่ารักกระทัดรัดนะครับ ถ้าเราเทียบกับพวกไพ่กล่องใหญ่ๆ สมัยนี้ก็อาจจะแบบโอ้โหใหญ่โตมโหฬารนะครับ แม้แต่ไพ่ของตัว Tarot of the Beauty Healer นะครับ Beauty Healer ที่กล่องใหญ่ๆ เปิดออกมา เขาก็ยังขนาดใหญ่กว่า ขนาดใหญ่กว่านะครับ ถือว่าเป็นไพ่ขนาดเล็กที่แบบว่า Oracle ที่แบบว่าดูแล้วแบบว่าเออน่ารักน่ารัก แล้วก็เป็นคอนเซปต์อะไรที่เกี่ยวกับดอกไม้พอเปิดมามันจะมีbooklet ข้อมูลเกี่ยวกับดอกไม้พวกนี้นะครับ ก็ดอกไม้พวกนี้ก็มีอะไรบ้างอย่าง Honeysuckle นะครับผมเขาก็จะมีชื่อทางวิทยาศาสตร์ ชื่อทางภาษาของเขา แล้วก็มีเรื่องของ symbolic แล้วก็มีบทกลอนแล้วก็เป็นบทกลอนของค่ายของเชคสเปียร์วิลเลียมเชคสเปียร์แล้วก็จะมีเรื่องของตำนาน เป็นบางทีก็จะมีตำนานของกรีกตำนานของพื้นบ้านของแต่ละวัฒนธรรมนะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะใช้ตรงนี้มาทำนายทายทักได้นะครับ เพราะบางคนบอกว่าเปิดออกมาได้หน้าดอกไม้ หนูจะทำนายได้อะไรนอกจากดอกหน้าวัว เนาะทุกวันนี้น่าจะเป็นวัวอยู่แล้วใช่ป่ะ เออ เพราะฉะนั้นบางทีเนี่ยเราต้องใครที่แบบชอบไพ่ชุดเนี้ยคือหนึ่งเลยจะต้องหนึ่งคือศึกษา รู้เลยว่าดอกไม้ชนิดนี้คืออะไรนะไม่จำเป็นต้องจบแบบว่าพืชศาสตร์พืชสวนมานะไม่ต้องไปจบวนะมานะครับผม แต่ว่าเหมือนกับว่าเออไม่ต้องจบเกษตรอะนะครับผมแค่ว่า รู้จักที่จะอ่านตำนานของเขาว่าตำนานของแต่ละอันแล้วเรามีสนุกไปกับมัน ผมว่าไพ่ชุดนี้ก็จะทำให้คุณเนี่ยรื่นเริงบันเทิงใจ แล้วก็สามารถที่จะใช้มันได้เยอะ บางคนบอกว่าดอกไม้จะแปลความได้อะไรมากจากกุหลาบดอกรัก ดอกดาวเรืองนะครับ นี่ครับเขาก็จะมีคู่มือแบบฉบับย่อๆออกมาเป็น keyword ของเขานะครับ ผมว่าชุดนี้เขาทำออกมาดีนะครับ นอกจากจะมีคู่มือที่อธิบายแล้วมีชื่อภาษาลาตินนะครับผมชื่อภาษาลาติน มีเรื่องของ วรรณกรรม หรือเรื่องของนิยายพื้นบ้าน หรือว่ากรีก mythology อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ยังมีเรื่องของการที่แปลความสรุปแล้วแปลว่าอะไร แล้วก็มีบทกลอนนะครับ อย่างเช่นไอริสนะครับไอริสนี่เขาบอกว่าอะไรครับ ไอริสเนี่ยถ้าเรา มองกันแบบว่าเผินๆเลยเนาะฟังเผินๆเราจะนึกถึงเทพของกรีกไอ้ไม่ใช่นึกถึงเทพของอียิปต์ถูกไหมครับ นั่นแหละครับเขาบอกว่าไอริสนั้นหมายถึงอะไรครับ Rainbow and Message นะครับผมก็คือเรื่องของสายรุ้งและเรื่องของการส่งข้อความการสื่อสารนะครับ ประมาณนี้พอมาดูตรงข้างล่างเขาบอกว่า when is rains นะครับ look for the rainbow when it's dark look for the star โอ้โห ใครแต่งอ่ะ ใครแต่ง unknown ไม่รู้เหมือนกันนะครับเขาบอกว่าเมื่อฝนตกให้มองดู สายรุ้ง เมื่อมืดมืดค่ำดำสนิทให้มองดู the star มันแปลว่าอะไรครับ แปลว่าชีวิตแค่นี้นะ แค่นี้เราก็สามารถจะตีความได้แล้วเหรอครับว่า เมื่อฝนตกเมื่อมีความทุกข์ก็เหมือนกับฝนตกทำให้เราเปียกแฉะเจ้าสาวที่กลัวฝน หลังจากฝนตกออกมาสายรุ้งมันก็คือ the rainbow I will survive นะครับ ถ้าวันไหนที่มัน dark มันมืดมน ให้ดู the star นั่นคือดาวประกายพฤกษ์ที่ส่องแสง มันต้อง เข้าใจใช่ไหมครับ เพราะนั้นเนี่ยคือโมได้อะโมได้ Rainbow and Message นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของอะไรเอ่ย Starry Flower ก็อ่านไปเรื่อยๆ ก็จะมี Greek Goddess นะครับ Greek Goddess ก็เขาบอกว่าอะไรครับ Iris เขาบอกว่าในฐานะที่เป็นเทพีแห่งสายรุ้งเทพีกรีกนะครับผมก็คือ Faith Wisdom นะครับแล้วก็ Valor ความกล้าหาญนะครับ ประมาณนี้ผู้นำทางวิญญาณไปสู่ทุ่ง อาลิเซียนนะครับ แปลว่าอะไรครับ ก็แปลว่าแบบนั้นแหละครับ <laughs> นะครับเนี่ยครับเขาก็บอกว่าไอ้ดอกไอริสเนี่ยคือเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณที่แบบอาจจะสูญเสียแล้วไปยังทุ่งหญ้าแห่งอาลิเซียนนะครับ โอ้โห คือมันแบบว่าเป็น faith เป็นการศรัทธา เป็น wisdom คือปัญญา เป็น valor คือความกล้าหาญนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือ สิ่งที่แบบว่าไพ่ใบหนึ่งเนี่ย นอกจากจะดูหน้าดอกไม้แล้ว เรายังสามารถที่จะดูแบบว่าอะไรต่างๆ นานาได้นะครับ ถือว่าใครที่ชอบอะไรที่สวยๆ งามๆสาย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 นางงามนะครับ ผมว่าคิดว่าน่าจะดีนะครับ แล้วอย่างแผ่นนี้เป็นแผ่นที่บอกในเรื่องของ keyword เลยนะครับว่าดอกไม้แต่ละดอกเนี่ย Amaryllis คืออะไร determination นะ creative achievement นะครับ anemone คืออะไร anticipation นะครับ ประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้น dahlia คืออะไร dignity อะไรประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นอะไรที่แบบง่ายๆนะครับ ผมถามว่าผมเองใช้อันนี้ก็ใช้อยู่นะครับ เวลาที่แบบวันวาเลนไทน์วันอะไรแบบเนี้ยเนาะใน Pick a Card บางทีเราก็เอามาใช้นะครับ เราก็เอามาใช้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าเราก็จะว่าวันนี้เดือนนี้เวลาเอาไปเล่นเอาไปเล่นยังไง เนาะ44ใบนะครับ ด้านหลัง Botanical คือเป็นอะไรที่แบบว่าดูแบบ คือแบบมันดูคลาสสิกนะ มันดูแบบหลาย ๆ คนมีชุดนี้อยู่ แล้วผมคิดว่าเขาก็คงชอบนะครับ ดูไพ่ไม่ได้ ก็ไม่ได้แข็งแรงอะไรเท่าไหร่ แต่ว่าก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับ ก็คือ บางๆเบาๆนะครับ แต่ว่าก็คือมีความหนาในตัวของเขาเหมาะสมกับรูปแบบของเขานั่นเอง ข้างหลังเป็น Botanical Inspiration นะครับ ถามว่าใช้ได้ด้านเดียวไหม Oracle แบบนี้ก็คงใช้ได้ 2 ด้านแหละนะครับ แล้วแต่ว่าเราจะใช้ reverse หรือว่าใช้แบบตั้งตรงนะครับ ดอกไม้ดูสิครับ มันเป็นการรวบรวมผลงานที่แบบว่าเหมือนกับผลงานตามโบสถ์ผลงานตาม สถานที่ต่างๆ ราชวังหรืออะไรต่างๆ นานาในสมัยแบบยุค นู่นนี่นั่นนะ ประมาณนั้นละกันไม่รู้เหมือนกันนะครับ อย่างที่บอกครับว่าในตัวของตัวไพ่เองเนี่ยครับเขาจะประกอบด้วย 1 คือรูปของดอกไม้ 2 คือชื่อของดอกไม้ 3 คือชื่อทางลาตินนะครับ 4 คือในเรื่องของ keyword ที่มาจากตรงนี้ elegant นะครับ Esther ให้ดูนะครับผม อันนี้เราก็จะเป็นการอธิบายเนาะเป็นการรีวิวที่ทำให้คุณสามารถเอาไปใช้งานได้ Elegant and Patient นะครับ สง่างามและคงทนนะครับ ดอกแอสเตอร์นะครับผม แล้วข้างล่างเขายังมีในเรื่องของอะไรเอ่ย เป็นเรื่องของ บทกลอนนะครับ Nature does not hurry เอ้ย โทษทีแหมสายตานะครับ Nature does not hurry นะครับ yet everything is accomplished นะครับผม ก็เขาก็บอกว่า โอ้โห ทุกสิ่งทุกอย่างมันแบบว่าอาจจะไม่ได้แบบดูต้องแบบว่ารีบร้นกระวนกระวายใจ บางสิ่งบางอย่างมันรอได้มัน patient มันอดทนได้ อดทนแบบสวยงาม ยืนสวยๆ ยืนนิ่งๆ ประมาณนี้นะครับ บทกลอนก็จะเป็นของ เราท่อนะครับลูท่อลูท่ออะไรสักอย่างนะ เดี๋ยวนะ เออ ประมาณนั้นแหละ ลูท่อมั้งเออ นะครับ ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นเวลาเราไปทำนาย เราก็ไปทำนายคุณเปิดไพ่ได้ใบนี้ได้แอสเตอร์ คุณก็ต้องบอกว่าชีวิตตอนนี้คุณต้องอดทน เหมือนกับยามนี้โควิดมา จะไปไหนได้อะมันก็ต้องอดทนต้อง patient แล้วต้องอยู่อย่างสวยงาม อยู่แบบที่แบบว่าไม่ต้องไปขอใครเขากิน อะไรประมาณนี้นะครับ เพราะนั้นมันก็เป็นอะไรที่แบบว่าเราสามารถที่จะไป บรรยายหรือว่าเอาไปตีความได้ ทีนี้มากนอกเหนือไปจากที่ตรงนี้เราลองไปดูสิครับว่าแอสเตอร์เนี่ยมันมีตำนานกรีกอะไรบ้างนะครับ ผมเองใช้ชุดนี้เป็นประจำแต่ว่าตอนนี้ก็บางทีก็ไม่ได้ใช้นะครับ เพราะฉะนั้นอาจจะลืมลืมบ้างในเรื่องของบทความอะไรเงี้ยเนาะเรื่องของตำนานต่างๆ นานานะครับนี่คือเรื่องของความสำเร็จนะค่อยเป็นค่อยไปนะครับ แล้วพอมาหน้านี้ปุ๊บเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นอะไรครับ ดอกมันเนี่ยมันเหมือนกับ star ดอกของแอสเทอร์เนี่ยรูปทรงของเขาเนี่ยมันเหมือนกับ star เหมือนกับดาวนะครับ แล้วตามกรีกโรมันโบราณเนี่ยนะครับเขาบอกว่ามันมีตำนานว่าเวอร์โกก็คือเวอร์โกเนี่ยคือเป็นเทพธิดาราศีกันย์ ได้โปรยดอกเอเธอร์ลงมาเหมือนกับเป็นเรื่องของ stardust นะครับก็คือเป็นลักษณะของ ผีพุ่งใต้ <laughs> ไม่ใช่ดาวตกนะครับ ให้แบบท้องฟ้ามีประกายที่สวยงามนะครับ เหมือนกับดาวตกไปประดับให้ท้องฟ้าที่แบบว่าเงียบๆเหงาๆเนี่ยมันมีอะไรที่แบบว่าดูแบบว่ามีการ movement เคลื่อนไหวขึ้น เช่นเดียวกับดอกเอสเทอร์ที่ประดับอยู่ตามพื้นหญ้า มันก็ส่องประกายความสวยงามออกมาได้ อะไรประมาณนี้นะครับผม โอ้โห พอแบบว่าพอเราได้ฟังแบบนี้เราได้ยินแบบนี้เราก็จะเริ่มรู้สึกว่า อ๋อ ไพ่ชุดนี้มันก็บอกเราว่าแม้เราจะเป็นแค่ดอกหญ้าต่ำต้อยเพียงดิน แต่เราก็ยังมีคุณค่าความงาม ให้เราได้ระลึกถึงให้คงทนอยู่นะครับ เห็นไหม พอไปตีเป็นนิสัยคนก็คือฉันแม้ว่าฉันจะติดดินแต่ฉันก็มีคุณค่านะครับประมาณนี้นะครับแต่ละใบโอ้ฝนตกนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวคงต้องไปเร็วนิดนึงนะครับคงต้องไปเร็วนิดนึงถ้าใครอยากจะได้ไพ่ก็อาจจะแบบว่าลองถามคำถามเข้ามานะครับเนี่ยครับเพราะฉะนั้นไพ่ดอกไม้ไม่ใช่ว่าจะใช้ไม่ได้นะครับเขาสามารถที่จะใช้ได้นะครับลองดูไพ่หลังจากพิมพ์โรสนะครับเราจะถามเรื่องโควิดนะครับไพ่สวยๆจะถามเรื่องโควิดได้อย่างไรนะครับลองไปดูหลังจากพิมพ์รถผมก็ไม่รู้ว่าหลังจากพิมพ์รถเนี่ยคืออะไรลองถามว่าโควิดพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรหลังจากพิมพ์รถคือใบนี้ โอ้โหแพนซีนะครับดอกแพนซีนะครับดอกนี้ดอกภาษาไทยนี่เหมือนคุ้นๆนะเรียกว่าอะไรสักอย่างหนึ่งไม่รู้เหมือนกันนะครับมาดูแพนซีมันก็คือไวโอลา คูคาร์นะครับผมใช่ป่าวะ เนี่ยนะสายตานี่อ่านใกล้อ่านใกล้ก็ยังได้อยู่นะ นะประมาณนี้ sweet thought นะครับคือการคิดที่มันดูแบบ sweet sweet นะครับผมเนาะแล้วก็บอกว่า pay your love remember and there are pansy นะครับผม that is a for thought นะครับผมก็คือเหมือนกับว่าเขาเรียกว่าอะไรดีอ่ะ เขาบอกให้คุณอธิษฐาน เกี่ยวกับเรื่องของความรักนะครับแล้วก็จดจำเอาไว้นะว่ามันคืออะไรนะครับแล้วสิ่งนั้นแหละมันจะอยู่ในความคิดของคุณประมาณนี้นะครับถ้าผมแปลประมาณนี้นะแฟนซีนะครับผมทีนี้ถ้าสมมุติเราไปดูเนี่ยเขาบอกว่าอะไรวะ เรื่องของแพนซีเนี่ยก็คือความคิดที่ดีๆนะครับดอกแพนซีเนี่ยมันมาจากฝรั่งนะครับแต่ก่อนเนี่ยมันมีสีขาวนะครับแต่เทพคิวปิดเนี่ยทำให้เป็นสีม่วง ประมาณนี้นะครับถ้าดูตามตำนานของแพนซีนะครับ PANSY นะครับผมเขาก็จะบอกประมาณนี้นะแต่ก่อนเนี่ยมันดอกมันเป็นสีขาวนะครับแล้วก็มันก็จะมีตำนานของกรีกนะครับว่าเทพนั่นแหละนะครับทำให้มันกลายเป็นจากคิวปิดเนี่ยคิวปิดเนี่ยเขาเป็นเรื่องของเทพเกี่ยวกับความรักอยู่แล้วใช่ไหมครับเป็นปกรณ์นำเกี่ยวกับความรักอยู่แล้วนะครับเขาก็เลยทำให้มันกลายเป็นสีม่วงซะประมาณนี้ You are what you think. Your life stem from your thought. Negative thinking may occur occasionally enter your mind, but you need not let this thought take root นะครับผม Remember, it is you who decide what fill your mind. Choose healthy happy thought นะครับทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับความคิดของคุณเอง คุณคิดว่าคุณแย่มันก็แย่ คิดว่าคุณดีมันก็ดีนะครับ เพราะนั้นทุกสิ่งทุกอย่าง negative หรือจะ positive thinking ต่างๆ นานานะครับ มันอยู่ที่ใจเราคิด เพราะฉะนั้นพอไปกี้เราตีความเรื่องเกี่ยวกับเรื่องอะไรครับ เราถามเรื่องเกี่ยวกับโควิดใช่ไหมครับ ว่าโควิดในวันต่อไปเป็นอย่างไร เขาบอกว่าคุณไม่จำเป็นต้องไปสนใจหรอกว่าโควิดวันต่อไปมันจะเป็นอย่างไร นะครับให้คุณคิดดีให้คุณคิดอย่างมีกำลังใจ แล้วคุณจะรอดนะครับเนี่ยคือการตีความแบบนี้นะครับเอ๊ะมันตรงเมื่อกี้มันแปลแบบนี้เหรอ ก็มันแปลแบบนี้มันแปลว่าขึ้นอยู่กับความคิดของคุณไง คุณเห็นตัวเลขโอ้โห16,000พรุ่งนี้น่าจะเป็น17,000 15,000ประมาณนี้ถ้าผมเดาน่าจะ15,000พรุ่งนี้เห็น15,000คุณก็อาจจะบอกว่าโอ้โหตัวเลขแย่เหลือเกิน รู้สึกย่ำแย่รู้สึกแบบจิตตกรู้สึกซึมเศร้าเขาก็บอกเลยว่ามันมาจาก sweet thought ก็คือความคิดของคุณเอง ถ้าคุณคิดว่าเอานะ มันต้องเป็นอย่างนี้อยู่แล้วใช่ป่ะเราคิดดีทุกอย่างเราต้องเติม mindset ของเราประมาณนี้นะครับ มันก็จะสร้าง mindset ของเรานะครับ อย่างที่บอกนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นที่คุณคิด คุณคิดว่ามันดีมันก็ดี คุณคิดว่าแย่คุณก็จะแบบว่า โอ้ยแย่จังเลยทำไมที่บางซื่อเขาไม่ยอมจัดระบบระเบียบอย่างงู้นทำให้คนที่แบบว่าเข้าไปฉีดวัคซีนติดเป็นคลัสเตอร์บางซื่อนู่นนี่นั่นใช่ป่ะแต่ถ้าสมมุติเราคิดอีกทีนึง สงบสงบนิ่งๆก็ เนาะอะไรอย่างเงี้ยก็ว่าไปนะครับ เพราะนั้นมันอยู่ที่ความคิดของเราละนะครับ เพราะนั้นไพ่บอกอะไรเราได้เยอะนะครับ ไม่ได้ทำนายแค่นั้นอย่างเดียวนะครับ อันนี้ให้ดูรูปหน้าดอกไม้นะ Peacock Peony ลาลิลลี่ลิลลี่เราเคยเห็นประจำ Majesty Majesty นะครับ Virtual นะครับผม This the lily is a emblem rare of the many virtue good and rare นะครับ ใครก็ไม่รู้นะครับ เป็นคนเขียน คือไปเอาก่อนนี้มาจากไหน เขาบอกว่ามันคือความสง่างามและความดีความบริสุทธิ์ เขาบอกว่าน้ำตาของอีฟนะครับ หลังจากที่ออกมาจากสวนแห่งอีเดนเนี่ย ก็ได้หลั่งไหลออกมา กลายเป็นน้ำตาที่หยดลงบนพื้น แล้วทำให้เกิดเป็นดอกลิลลี่บานขึ้นมาบนพื้นดิน นี่คือตำนานกรีกนะครับ เพราะนั้นโอ้โหแต่ละดอกเนี่ยคือสวยงามมากนะครับ ประมาณนี้เนาะอย่างที่บอกครับว่าดูแล้วดูภาพเนี่ยผมชอบชุดนี้นะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเขาเอาภาพที่แบบเหมือนกับภาพวาดนะครับ ที่แบบดูแบบ น่าจะเป็นวินเทจอะเนาะสไตล์แบบวินเทจวินเทจนิดนึงนะครับ เป็นรูปดอกไม้แบบวินเทจแล้วก็แบบว่าเอามาวางไว้บนพื้นที่เป็นแบบพื้นแบบดูแบบโอ้โห สีเขาก็คือดูวินเทจอยู่แล้วอะนะครับ เป็นออกเป็นสีน้ำตาลครีมดูแบบ earth earth เนาะ earth tone แล้วก็มีแบบสีดอกไม้ที่แบบดูสวยๆ ประมาณนี้นะครับ Snapdragon Sweet William White Rose White Rose เราก็รู้อยู่แล้วใช่ไหมครับว่าดอกกุหลาบขาวคืออะไรครับ New Start Wisdom ปัญญานะครับ Knowing yourself the beginning of all wisdom นะครับ Aristotle นะครับ เพราะนั้นพออะไรที่มันเป็นแบบอะไรง่ายๆปุ๊บเราก็ทำนายได้ เดี๋ยวเราลองดูหลังจากใบนี้นะครับ หลังจาก Scarlet Lotus ก็คือดอกบัวนะ ว่าเราจะทำนายถึงเรื่องของความรักอ่ะ ก็ง่ายๆอยู่แล้วดอกไม้กับความรักมันก็โอเคอยู่แล้วนะใบต่อไปถามเรื่องของความรัก Sweet Pea นะพอเห็นอย่างนี้ยังไม่ต้องอ่านปุ๊บคุณเห็นดอกไม้มีสีสันแบบนี้เล็กๆน้อยๆแบบนี้คุณรู้เลยว่าคุณเป็นคนแบบไหน ใช่ปะคุณเป็นคนที่แบบว่าดูแบบว่าจุกจิกจุกจิกได้ไหมความรักของคุณมีแบบสีสันนู่นนี่นั่นมีทั้งสีม่วงสีแดงสีชมพูรอการเบ่งบานอะไรประมาณนี้นะเรายังไม่ได้ดูในเรื่องของคำแปลเราดูแค่หน้าของไพ่ก่อนพอเราเห็นหน้าไพ่ปุ๊บเราก็พอจะทำนายได้แล้วว่าความรักของคุณมันเป็นองค์ประกอบที่แบบอาจจะแบบว่าค่อยๆโตขึ้นมาเหมือนดอกไม้ที่แบบเหมือนกับเป็นใบไม้ดอกไม้ที่แบบว่าค่อยๆต่อยอดค่อยๆบานทีละชั้นทีละชั้นแบบเนี้ยเราทำนายได้ไหมครับนะ เสร็จแล้วเรามาดูblissful visual นะครับก็คือความผาสุกความปิติยินดีนะครับมาดูตรงบทก่อน follow your business and the universe will open door where there were only wall นะครับโอ้โห คือให้คุณ เดินไปตามความผาสุกและความยินดีประตูแห่งจักรวาลจะเปิดประตูออกมาให้คุณได้เห็นนอกจากที่มันมีแค่กำแพงเท่านั้นเพราะนั้นมันคือการทำลายกำแพงของความรู้สึกเพื่อเปิดประตูเพื่อรับความรักนั่นเองเราแปลอย่างนี้ได้ไหมครับเราก็บอกว่า thankful thank you thank you for a lovely time นะครับเพราะนั้นดอกไม้ที่มีสีสันมากมายนั่นคือการเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของความรักความรักมีหลายรสชาติมีหลาย หลาย อะไรประมาณนี้นะครับฉะนั้นโอเคไหมเนี่ยเราก็สามารถที่จะใช้ไพ่ 44 ใบเนี่ยครับทำนายได้หมดนะครับไม่ว่าจะไปกี้ทำนายเรื่อง ลุงข้างบ้านดีกว่าอ่ะเดี๋ยวหลังจาก Daffodil หลังจาก Daffodil เราถามเรื่องคุณลุงข้างบ้านดีกว่าตอนนี้ลุงข้างบ้านรู้สึกอย่างไร เนาะใบต่อไปนะ ลุงข้างบ้านรู้สึกอย่างไรก๊อกซิเนีย ก๊อกซิเนียเห็นดอกก๊อกซิเนียยังไม่ต้องดูข้างล่างเรามองเลยว่าเอ๊ะเขาจะดูอับเฉาไหมทำไมดอกไม้มันควรจะบานสังเกตไหมครับถ้าเราดูอย่างนี้นะลุงข้างบ้านจะรู้สึกอย่างไรดอกไม้โดยปกติมันจะบานแล้วมันตั้งตรงหัวมันจะตั้งถูกป่ะมันจะตั้งมันจะชูชัน นะครับทุกดอกมันก็จะแบบดูชูชันดูแบบว่าเนาะเอาบานแล้วก็คือ แล้วดูหัวอย่างนี้เนี่ย คือลุงจะรู้สึกอย่างไง เนี่ยตอบได้อย่างก๊อกซีเนียพอมาดู Love at the first sight Proud Spirit แปลว่าอะไรครับแปลว่า Love at the first sight คือเจอครั้งแรกแล้วตกหลุมรักเลยแล้วก็เป็นการแบบว่า สปิริตที่แบบว่าดูภาคภูมิใจ <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไงเนาะอ้าว When I saw you I fell in love and you smile because you know นะครับผม ตอบได้เลยไหมครับว่า <laughs> คุณไปทำนายต่อเองนะครับ ผมกลัวนะครับผมนะ คุณก็รู้เนาะลุงข้างบ้านรู้สึกอย่างไรนะครับ สู้ต่อไปครับ เราต้องชนะนะครับผม Red Rose นะครับ Pink Rose Yellow Rose อันนี้จะมีไพ่อยู่ 4 ใบด้วยกันที่เป็น rose ก็คือ เขาบอกว่าเป็นไพ่ที่เอารูปที่หายากที่สุดเท่าที่อ่านมานะ ก็คือพวกดอกกุหลาบนี่แหละ Red Rose Pink Rose White Rose นะครับ มี White Rose อีกอันหนึ่งอันนี้นะครับ แล้วก็เป็น Yellow Rose นะครับ เนี่ยครับ ทั้งหมด 4 rose ด้วยกันนะครับ เขาก็จะมาทำนายนะครับ คือเป็นรูปที่แบบว่าอยู่ในชุดที่รู้สึกจะเป็นศิลปินท่านไหนไม่รู้อะนะครับ ประมาณนี้นะ เพราะนั้นนี่คือไพ่ดอกไม้ครับ สามารถที่จะ เอาไปทำนายอะไรได้เยอะไหม ผมว่าไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดาจริงๆนะครับ ใครที่แบบว่าเป็นสายหวานนะครับ เป็นสายแบบชอบธรรมชาติ รักในเรื่องของการอ่านประกรณ์นำนะครับ คุณต้องซื้อชุดนี้เก็บเอาไว้ เพราะว่ามันเป็นชุดดอกไม้ที่ผมว่าสวยที่สุดจริงๆนะครับ สวยที่สุดจริงๆนะครับ ประมาณนี้เนาะอ่ะถ้าเราทำนายแบบ dark dark อ่ะ ถ้าเราแบบทำนายแบบ dark dark ได้ไหมมีคนถามว่าเฮ้ยไพ่สวยๆอ่ะจะทำนายแบบ dark dark ได้ไหมนะ เอาใบต่อไปเพราะไอริสเมื่อกี้เราอ่านแล้วใช่ไหมครับไอริสคือเทพีไอริสเมื่อกี้นี้ถูกไหมครับที่เราอ่านในคู่มือ เป็นเทพีไอริสเป็นเทพีของทางกรีกนะครับ เทพีแห่งสายรุ้งผู้นำจิตวิญญาณไปสู่ทุ่งหญ้าอาลิเซียนนะครับเอาใบต่อไปเราถามว่าถ้าเราจะอ่านจิตใจเราตอนนี้ เป็นสาย dark เราจะอ่านยังไงอ่ะใบต่อไปนะ หลังจากไอริสเปิดมา ไฮยาซิน นะครับไฮยาซินเราเห็นดอกแบบนี้นะครับ เห็นดอกแบบนี้มันมีสีชมพู คือถามว่าจิตใจตอนนี้เป็นยังไง ถ้าถามว่าในแง่ดีก็คือยังดูดีอยู่ ยังดูดีอยู่นะครับ ยังดูรู้สึกว่าเป็นสีชมพู สีชมพู ยังละเลื่อละเลื่ออยู่นะครับ แต่ดอกไฮยาซินเป็นดอกไม้ที่แบบเป็นชั้นๆขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีการกลั่นกรองในเรื่องของความคิดได้ไหมเพราะเราเปิดข้างล่างดูก็ยังเป็น playfulness นะครับ playfulness play is the royal road to the childhood นะครับผม happiness and adult brilliant นะครับ มันหมายความว่าไงครับ มันหมายความว่าตอนนี้คุณมีความรู้สึกอยากจะกลับไปเป็นเด็ก อยากจะกลับไปเป็นเด็ก อยากจะไม่แบบไม่ต้องไปรับผิดชอบนู่นนี่นั่นเลย เพราะความเป็นเด็กมันเป็น happy time ใช่ไหมครับ มันดีกว่าการที่เราจะต้องมาเป็น adult ใช่ไหมครับ ทีนี้พอถามว่าแล้วไพ่ด้านมืดของอันนี้คืออะไรครับ ก็ความเป็นเด็กของคุณไง ความเป็นเด็กความที่คุณไม่รับผิดชอบไม่รู้จัก อะไรทั้งสิ้น คุณอยากจะรู้สึกอยากจะที่จะกลับไปเป็นเด็ก คุณไม่อยากจะรับผิดชอบเหตุการณ์ต่างๆ นานา คุณก็เลยทำตัวเหมือนเด็กงองแงนู่นนี่นั่น พอเรามาทำนายในด้านมืดมันก็แปลว่า โตขึ้นมาได้สักทีนะโตขึ้นมารับผิดชอบนู่นนี่ได้บ้างแล้วอย่าทำตัวให้เป็นเด็กอย่าทำตัวให้แบบว่าเป็นภาระของคนอื่นเขาเห็นไหม ทำได้ไหมครับเราทำนายแบบนี้ได้ไหมครับเพราะฉะนั้นไพ่มีทั้งด้านมืดและด้านสว่างนะครับผมเขาบอกว่าไฮยาซินเองเนี่ยนะหรือว่าไฮยาซินตูสนะครับก็คือเป็นไพ่แห่งความขี้เล่น playfulness ไฮยาซินตูสเนี่ยเล่นกับอพอลโลแล้วก็ขว้างจักรแล้วก็ไปโดน ไฮยาซินตูสตายนะครับตายก็เลยแบบว่าเอาไป ปลูกเป็นขึ้นมาเป็นดอกไม้ก็เรียกว่าไฮยาซินนั่นเองนะครับก็คือเนี่ยเล่นกันแบบเด็กๆแล้วอพอลโลขว้างจักรขว้างไปขว้างมาเพื่อนตาย พอเพื่อนตายปุ๊บนี่แหละเพราะความไม่รับผิดชอบด้าน dark side ของเขาคืออะไรไม่รับผิดชอบเอาแต่ความเป็นเด็กไม่รู้จักโตเห็นไหมเราสามารถที่จะเอาไพ่พวกนี้ทำนายด้านมืดก็ได้เพราะฉะนั้นด้านมืดด้านสว่างอยู่ที่การทำนายสไตล์ของคุณนะครับนี่คือไพ่ชุดนี้ครับนะครับชอบไหมครับ Botanical เนาะดูแบบน่ารักน่ารัก44ใบทำนายยังไงก็ได้นะครับอยู่ที่ความชอบของคุณนะครับวันนี้เอาไพ่ดอกไม้มาให้ดู ไพ่ เป็นอะไรแค่อุปกรณ์เป็นแค่เครื่องมือการทำนายขึ้นอยู่กับความชำนาญของคุณคุณเรียนรู้ที่จะทำนายไพ่ทุกชนิด ตอบทุกอย่างได้หมดนะครับเพียงแต่ว่าอาจจะตอบตรงหรือไม่ตรงขึ้นอยู่ความชำนาญนั่นเองนะครับสวัสดีครับ